กับสำบายดีกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องป้าเม้า สบายดี เอฟ ซี ผู้อยู่ต่างประเทศ สำบายดีพี่น้องอยู่ชาวลาวของเอง หรือว่าสวัสดีเด้อพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณพวกเขามากดติดตามชมป้าเม้าเด้อกดให้ป้าเม้าเนาะกดไลค์กดแชร์ ก็ขอให้บุญหักษาทุกคน คุณงามความดีหักษาทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง และกะขอให้ร่ำรวยเบิดสุขขสุขคนมื้อนี้พามาเบิ่ง วู้ตะเวนกำลังขึ้นพุบผูงามพี่น้องงาม งามเอาทักทายด้วยลูก อ่ะเข้าหน้ากล้องหน่อยสิ สบายดี
สบายดีป่าลุง
เอ้ยตื่นแต่เช้าจังเลย หลานสาวข่อยน้ำซา ป้าเมาก็ตื่นแต่เด็กแต่เช้าพี่น้องเพราะว่างานเขา งานค้างเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่อากาศร้อนจัด อากาศร้อนจัดละกาเสียงกาบ่ได้ปกติได้พี่น้องไอ้ตาก็จะลายโอ้ยว่ะ อันตราย สาวหลังพุดอันถือผ้าม่านหนาห้องโอ้ยมันคือฮ้อนแท้เพิ่นว่า สิเอาตายเลยบ่นี่ฮ้อเพิ่นว่า ป้าเมากะอารมณ์เสียตัว งานเขา อ้างงามพี่น้องตะเวนเนาะ เมื่อนี้เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศรอบๆบ้าน ออกมาเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะแต่ว่าคลิปนี้จะนำเสนอนะ ป้าเมายิบผ้ายิบสินงามพี่น้องยิบสินงามสินเมเนาะ แล้วก็ก่อนสิเบิ่งก็มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งภายนอกก่อนบรรยากาศข้างนอกก่อนเนาะสูดก่อนเนาะ สูดอากาศเขาดังก่อนเนาะให้มันเย็นๆก่อนสดชื่นสดชื่น ยามเช้าๆเนาะ เออเธอหลานสาว ล้างถ้วยแล้วแล้วบ่ลูก หึ ล้างถ้วยแล้วแล้วตื่นมานะ โอ้ให้เอ้ยเนตรเฮ็ด ให้เอ้ยเนตรนภาเฮ็ด ยามเช้านี่กา บรรยากาศกะสิปกคลุมเนาะ เมฆเนาะเมฆ หมอกก็คือสิบ่ได้บ่เท่าใดดอกพี่น้องหมอกกับหมอกฮ้อนๆโอ้ย มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ มาเดี๋ยวนี้เห็ดน้ำตาลงานเขาป้าเมื่อคืนนี้ได้มาล่างเฮือนอีก มาเดี๋ยวนี้ บักลาเห็ดกับไผเอาสบายดีก่อน ไว้ลูก
ใช่
สบายดีพี่น้องกันลูก
สบายดีกัน
ไอ้ลูกล่ะ
ไม่ใช่
เออเออเออฮู้แล้วรู้แล้วเอาสบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อนเอาลูกล่ะ สบายดีป้าลุงอะ สบายดีป้าลุง
ตื่นเลย
เออสบายดีป้าลุงกันลูกล่ะ งามงามนอบน้อมแม่ลางซอสน่ะได
ตื่น
อ่ะงามงามลูกงามงาม
แบบนี้ได้
เอาโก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  อ่ะสบายดีป้าลุงเอาไว้ไว้ลูกล่ะ
เธอ ประเมาด่านตก
โอ้ยกระยานตกเลยเอาสบายดีป้าลุงงามงามลูกล่ะ ลูกล่ะสิไปเที่ยวพระธาตุอันพระอันปราสาทเงินหินบ่ลูกบ่ ไปบ่มื้อนี่
ไป
เออเบิ่ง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 สีสัมผัสนี่ เมื่อวานนี่เบิ่ง เมื่อวานนี่ไผไผเทน้ำตาล ไผเทน้ำตาลอยู่กันสี่คน ไผเทน้ำตาลเมื่อวานนี่
เกือบบักคิดกับฉันอยู่
นั่นหลักฐานเกิดยั่งคู่หนึ่งค่ะ
เกือบก็บักคิด
ไผเทน้ำตาลลูก
อีเดือน
ว้าย
อีเดือนแค่ใจ
ไผแน่ไผแน่
จับดับหมกแกนจับอะไร
กับไผ
กับกันบักเกือบเรือได้นี่แน่
ไผแน่บักน้องกระพิวน้ำ
อืม
กระพิวกระเทล่างพร้อม
อืม
ล่างพร้อมป้าจนได้ล่างเฮือนเมื่อคืนนี่บ่ได้แล้ว พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่สี่ทุ่มยังมาล่างเฮือนเหนียวทูกับบ่แล้ว ทูกับบ่แล้วเนาะยังเหนียวตุยตุยอยู่ป้าเมาก็เลยล่างเฮือนเมื่อคืน งานเขา
บ่เห็นทวง
โอ้ยงานเขาป้าเมา ดึกดื่นได้มาล่างเฮือนพูน
ใช่ก็
พาไปเบิ่งไปชมนะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่ให้เฮาเนี่ย
ร้านทรายคอยเห็ดกาฟิวกับโมเมื่อวาน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นบทเฮียนเด้อพี่น้องเด้ออารมณ์เสียเนี่ยบ่เป็นถ่าได้อพี่น้องลูกแปะลูกแปะ <laughs> กับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง อารมณ์เสียนี่บ่เป็นถ่าเสียหายหลายแสน ร้านเหล่นน้ำตาล เล่นแล้วผมมาถอกน้ำ มาเทน้ำเพิ่นสิล่างละวะทั้งแป้งนัวทั้งน้ำตาล อย่างมาเหนียวจนถั่วเฮือนปลาเมา ล่าง ถูสามเถื่อ มาเบิ่งเมื่อคืนนี่เพอยังเหนียวตึบๆอยู่โอ้ยยังไม่ได้มาล่างเฮือนเมื่อคืน เอาแผบมาถูอย่างใหญ่เลยล่างเบิ่เลยป้าโทษ เสียหายบักใหญ่บักโนพี่น้อง อารมณ์เสียนี่บ่เป็นตามันขาดสติเนาะพี่น้องมันเลยลืมเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ใช
<laughs> ลืมเบิ่งลูกเบิ่งหลานว่าหลานเล่นน้ำตาลมาพี่มาลูกมา
ใช่อันนี้ก็
มา โอ้ยใส่ซ่อนสองซ่อนสาม
อะไรเลย
สิไปใส่สิไปใส่ กาฟิวสิไปใส่ลูก
หากระโดดเล่นใหม่
ฮะโลเล่น
เออ
บ่ไปโรงเรียนบ่
ไป
ฮะโลเล่นใส่เสื้อขาวนี่นะ
ไปโรงเรียน
ฮะ
ไปโรงเรียน
เออสิไปโรงเรียนอ้าวว่าว่าว่าสุป้าลุงฟังด้วย
บ้าโรงเรียนไม่ได้เข่า นี่อะไร
เพิ่นพากมามา
อะไรเนี่ยตัวนี้วิทย์
เพิ่นพากโรงเรียนลูก
วิทย์บุญก่อน
บุญปราสาทเทียนหินนี่ได้ลูกมาพี่น้ำมาเว้าพี่ เอาเว้าสู่น้องฟังดู เพิ่นหยุดโรงเรียนลูก บุญสลองปราสาทเฮือนหินประจำปี กาฟิวเคยเห็นบ่ลูกฮะ
ไอ้ มี มีน้ำ
สิไทยเถื่อเขาไปหาหล่อสิไปโรงเรียน เอื้อยว่าโรงเรียนเพิ่นหยุด
ไฟ ยังพี่
บุญปราสาทเฮือนหินนี่เด้บุญสลองปราสาทเฮือนหิน
ดูไหม
บ่แม่นนั่นได้อีกน่ะก็ส่วนแม่หลังพาไปเบิ่งกว่า
เรื่องหยัง
ไปเบิ่งปราสาทเฮือนหินแล้วก็ไปกราบไปไหว้ขอพรทุ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุงามๆดูค่ะ
อ่า
ทุงามๆเลยลูกมือใหญ่ๆนี่คนขยันนี่ คนขยัน คนขยันมาหาเทน้ำตาลอย่าเห็ดจักเถื่อเด้อลูกเด้อ
เออ
มันเสียหายเด้อลูกเด้อ
เทจนเบิดบอก
เบิดน้ำตาลเข่งกระปุก แป้งนัวอีก อย่าพาหมูเล่นเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ เสียหายของกะเสียแถมมาเอางานเข้าป่าอีก หัว อ่ะบ้านนี้สิพาเบิ่งพาส้มสิเนาะพี่น้องเนาะ เอาพาน้องเล่นอยู่นอกเด้อลูกเด้อ
เออ
อ่ะละพี่น้อง กะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มเนาะ มาเบิ่งมาส้มสิมีลายหมี่งามพี่น้อง ถึงสิเบิ่งทุกมื้อทุกวัน แต่หนาก็เป็นหนาเดิมๆเป็นหนาของป้าเม้านี่แหละพี่น้องแต่ว่า อ่าสิ่งที่เฮานำเสนอนี่มันก็จะบอกคือเก่า มันเป็นสินอยู่แต่มันเป็น คนละลายคนละผืนเนาะงามบ่พี่น้อง งามเนาะเป็นฝาผายหมัดมี ของพี่น้องบาลหานะเนาะเพิ่นสิเป็นสินค้าโอท็อป ส่งออกฮอด ต่างเมืองต่างแขวงสิได้สิได้ผู้ใดบ่ธรรมดาพี่น้องเด้ มีแต่งามๆเนาะ ราคาย่อมเยาเด้อถ้าผู้ใดอยากอยากอัน อยากได้หรือสนใจพื้นสองร้อยพี่น้องพื้นสองร้อยบาท เนาะ ราคาขาย แต่ราคาอัน มันก็สิมีหลายแบบได้ เนาะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่าเคมีเนี่ยนะ เพิ่นมาขายนี่นะพื้นสองร้อย เป็น เป็นฝ่ายมันมีเคมีย้อมย้อมเคมีนะ และถ้าเป็นข้ามนี่ก็ น่าจะเป็นสามร้อยเนาะ ถ้าเป็นข้ามในราคาที่เพิ่น มาหาขายหรือว่าอยู่ท้องตลาดนะเนาะ ก็สันนั่นซะเนาะ โอ้ยก็งามงามพี่น้องงาม อันนี้น่ะป้าเมาต้องตื่นมาแล้วยีบแต่เช้าๆพุ่นเนาะก็เลยเหียบหอยไปแล้วเลือดแต่ติดตะเคาะ เลือดแต่แต่ ติดคอคอมัน เพราะว่า อันนี้เป็นสินนักเรียน สินนักเรียนเพิ่นสิเอาไปพ่อนมือนี่เนาะอยู่บุญสลอง ปราสาทเฮือนหินประจำปีเนาะ อยู่บ้านเฮือนหินเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตมือนี่กะ สิมีงานเนาะพี่น้องสิพ่อนจัดสาม
มีการแสงสวรรค์
แม่นจัดสามมื้อสามมื้อสามคืนเนาะบุญค่ะทุกปีทุกปีเดือนสี่มาพี่ลูกมาทั้งพี่ มาเข่าทั้งพี่กล่องโอ้ยตามขากล่องได้ลูกโอ้ย พี่อย่าคันอยากเห็นตัวเอง
อันนี้เขาจะเอาไปผ่อน
แม่นอ่าราคาป้าเมายิบนะมันมันบ่แพงบ้านเฮานะ จังหวะถึงเฮาสิเฮ็ดเมื่อยปานใดสูปานใดกะ เพราะว่า ค่าจ้างมันถูกเนาะพี่น้อง บ่ฮอดร้อยบาทซ้ำสามสิบบาท โอ้ยบ่แม่นสามสิบพันสามสิบพันก็สิ ประมาณอัน แปดสิบบาทนี่แหละเนาะพี่น้องแปดสิบบาทนี่แหละ <coughs> พื้นแปดสิบบาทแต่ว่าป้าเมาก็ลดให้เขาอีกได้นี่เนาะบ่ได้น่ะเพราะว่าเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนป้าเมาก็เลยเอานำตั้งแต่เสาหาพันกีบ ก็ลดให้เพิ่นหาพันกีบเนาะ นักเรียนเพิ่นว่าสิใส่ไปพอนะคันว่าจังสั่นก็บ่เอาเต็มราคาเนาะลดให้เพิ่นอีกเนาะ อ่ะบัดนี้ป้าเมาก็สิหยิบ เกาะเลยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาตอนแปดโมง
เดี๋ยวเววนานนาน
อย่าเฮ็ดของป้าลูกล่ะ เจ้าจะเล่นน้องกระพิว อัน คันเจ้าดื้อเลย คันเจ้าดื้อเลยบ่ฟังความเลยการมังยมป้าได้ เจ้านะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ได้ลูกจะพาหมูเล่นเสียหายนะ อารมณ์เสียน่ะมันมันเป็นขอที่บดีเนาะมันเหตุให้เฮาขาดสติและลืมเบิ่งลานเมื่อวาน บ่ได้ส่องออกไปสี่ สี่คนเล่นน้ำตาล เว่าแล้วเว่าอีกเนาะ
แล้วก็อีกแค่นำ
เอ๊ะ พอแล้วเว่าอีกอันนี้ได้หัวหน้ามันมันอภาลินั่นน่ะ อืมยิกแกะมันเบิ่ง
บัว
เฮ้ยพาหมูเล่นอย่าพาหมูเล่นเด้อลูกเด้อ
เอ๊ะ
โดยตัว
ด้วย
ห่านเสียหาย
โอ้ยป้าเมา
โอ้ยโดยป้าเมา <laughs> เอาขอโทษป้าเมาทำแม่ลูก
โทษโทษเด้อป้าเมา
เอาขอโทษงามๆขอโทษนมน้องงามๆป้าเมางานเขาได้บ้าน
โทษโทษเด้อป้าเมา
เอ้ย น่ารักน่ารัก ป้ายกโทษให้แล้ว ป้ายกโทษให้หลานชายแล้ว
ไม่เล่นบ้าน
ขอโทษเด้อป้าเมา หนกป้าอีกได้เอ้ย ปากหวาน
อย่ามาหาผีเลย
ปากหวานได้หลานชายป้าเมา หมู่กับปากหวานพี่น้อง ย่านคิด เฮาเวียงปันได้กาบ่หาย
มาโรงเรียนดิ
เว้ามวนน้ำตลอด หลานชายคือกันเห็นบ่หาเหตุผิดขอโทษเด้อป้าเมา แต่จะครัวเนาะพี่น้องเนาะ ป้าคลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ส่งป้าเม้าในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าเนาะ เติมกำลังใจให้ในเด้อ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้ร่ำให้รวยประกอบการงานสิ่งใดก็ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ป้าเม้าก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะอาสิแล้วล่ะยิบตะคอ สบายดีสบายดีลูกสบายดีสบายดี ปิดคลิปเลยได้นี่สบายดี
สบายดี
อ่ะ